สวัสดีครับพบกับจองลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ
อย่าถ่ายอย่าถ่าย อย่าถ่ายฉันนะ
ก็บรรยากาศเบาๆนะครับ
ช่องป่ามกคนหากินหมานเด้อค่ะ
เบาๆเงียบๆครับเพราะเปิดเพลงไม่ได้
ใช่
ร้องคาราโอเกะไม่ได้ครับลิขสิทธิ์นะ
ร้องได้อยู่แต่ไม่มีไมค์ร้อง
FC เข้าใจเนาะ
ก็ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะครับ
FC น้องอุ๋งอิง แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม ช่อง ป๋ามกคนหากินหมาน ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ต้องพูดแบบหน่อยน้องอุ๋งอิงค่ะ แล้วก็ลุงเดียคนหากินหมานเด้อค่ะ
มันกำหัว
เฮ้ย ลุงเดียคนหากิน ลุงเดียทีมหลังบ้านค่ะประวันว่าแล้วประวันมันนึกขึ้นได้เอา โมแมนนี่ว่า ขอโทษขอโทษหลายๆค่ะ สับสนเบิดละ
มู่รับแล้วครับ วันเกิดเบาๆ
ลุงเดีย
ของแม่ก็
ทีมหลังบ้านเนาะค่ะ สำหรับ คลิปนี้ ป้าวันกระทายสุขสันต์วันเกิด ป้านางกับลุงเดีย birthday ป้านางกับลุงเดียนะคะ
มาส่องฉันไม่ได้นะ
และป้าวันก็เลี้ยงข้าวเหนียวค่ะ กับตำมะหุงตั้งแต่เมื่อกลางเว็น
สภาพลูกฉันไม่น่าถ่ายนะพวกแก
ฉันไม่ได้ถ่ายแล้วนะเนี่ย ฉันให้นอน เดี๋ยวหมูก็กางมุ้งให้หมูนอนแล้ว
นอน
ลูกง่วงนอนไปเอาที่นอนมาให้มันนอนเลย
นอนนะ
ให้มันเข้าไปในรูมัน เอาที่นอนมาให้หนูหน่อย
ก็กินกันสักพักนึงแล้วครับเปิดเพลงเปิดได้กันนะครับ อันนี้การถ่ายบรรยากาศเบาๆ
ไม่ได้เปิดเพลงหรอกค่ะ ป้าวันสิร้องกับไม่กับบ่มี
เหยียบมึงโด
ก็เลยบ่ได้ร้องค่ะ
อ๋อ
ไม่บ่ได้เอาออกมาจากในบ้านเนาะค่ะ
แม่น้องเป็นอะไร
ลูกติ๊กก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
เสียโดเนาะ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณ
อยู่กันครบทีมครับ ตั้งเสียก็อยู่ครับ
พ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายเด้อค่ะ สุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะอยู่ดีมีแรง
เสียให้ไปพักนึงครับตะกี้เสียโด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะฝากอีกรอบนึงค่ะ
เด็กก็มาครับ นี่เด็กก็กลับบ้านเลย ก็เลยมาจะล่องมันเกิด
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปะนาง
สำหรับกำลังใจที่ให้ทีมหลังบ้านเนาะค่ะ ที่นอนหมูงามแห้งเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่
ครับผมอันนี้บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
เข้ามาคอมเมนต์ และเข้ามากดติดตามด้วยค่ะ
FC ดู
สำหรับคลิปนี้เอาสำเร็จก่อนนะคะ
ฝากติดตามช่องลุงเดีย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ป่ามุกคนหน้ากินม่านด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พันโต